เยอะ
อืม
นะเพราะนั้นถ้าบ้านเขามีอะไรเขาเรียกว่ามีป่าหรือมีรกชักข้างก็ให้ระวังเกี่ยวกับสัตว์เลื้อยคลาน
อืมครับคุณสุพรนะฮะไปที่คุณ ทิพย์สิตาครับ สี่มกราคมสองพันห้าร้อยยี่สิบ สิบห้านาฬิกาสิบนาทีคุณทิพย์สิตาบอกว่าจะขอ ร้านขนมปังจากน้องของพ่อเมื่อไหร่จะได้ขอมานานแล้วน้องของพ่อคนนี้คืออาชื่อฟุ้งศักดิ์เกิดห้าธันวาคมสองพันห้าร้อย
เราไม่ต้องอาจารย์เราตอนแรกคือเขาบอกเขาเกิดห้ามกรา
สี่มกรา
อ่าสี่มกราวันวาเลนไทน์
ครับ
ดวงคนนี้ถ้าพูดถึงอุปนิสัยแล้วเป็นคนค่อนข้างเชื่อมั่นตนเองออกดื้อๆหน่อย
อือฮึ
การเงินการทองรู้จักมัธยัสถ์วงเล็บงก
อือฮึ
แต่ดวงของเงินจะเก็บยังไงยังไงก็ต้องออก
อืม
แล้วเป็นคนจุกจิกจู้จี้ยิ่งโตยิ่งเขาแบบอายุยิ่งมากยิ่งบ่นคนเนี้ยเพราะนั้นเขามกราแดงว่าเขาเป็นคนราศีธนู
ครับ
ทีนี้ญาติเนี่ยมากลุ่มตัวเขาแล้ว
อืม
สหัชชะมากลุ่มเพราะนั้น หลังวันที่สิบห้าธันวาโอเคครับ
จากวันที่สิบห้าธันวา
อืม
แล้วอาเขาคิดไงอาเขาเกิดห้าธันวาสองพันห้าร้อย
อาเขาเป็นคน ออกลั่นๆหน่อยอาเขาอะ
อืม
เกิดเกิดวันที่อะไรนะ
ห้าธันวาสองพันห้าร้อย
ห้าธันวาคนสี่มกรา
ครับ
โอ้ไปด้วยกันได้
อืม
นะแต่ว่าสองคนแต่ว่าอาเขาเนี่ยจะเป็นฝ่ายสนับสนุน
อืม
เพราะว่าดวงคนนี้จะเป็นคนอยู่หน้าของอาคืออยู่ในเรือนการเงินของอา
อืม แต่เขาบอกว่าเขาขอร้านเนี่ยมาจากคุณอาคนนี้นานแล้วนะไม่ได้สักที
คุณยังไม่ถึงเวลาตอนนี้กำลังจะถึงเวลา
อ๋อฮะ
นะครับก็หมายถึงว่าหลังสิบห้าธันวาไปก่อน
ครับ
นะครับให้ดาวอาทิตย์เข้าเรือนตัวของมันเองแล้วทับราหู
อืม
แต่อานี่ต้องระวังสุขภาพนะครับตอนนี้ช่วงท้องขาจะไม่ค่อยดี
อืม ไปที่คุณดาราครับบอกมาแค่ว่าสามพฤษภาคมสองห้าศูนย์สองครับหัวหน้าจะดีกับเราไหม
สามพฤษภาอาทิตย์อยู่ราศีเมถุนหัวหน้าดีไหม แต่ถามว่าตอนนี้ดีไหมยังไม่ค่อยดีเพราะว่าหัวหน้าก็คือดาวเสาร์นะครับตอนนี้ดาวเสาร์โคจรมาปุตตะเขาจะ สนิทสนมหรือเอาใจคนที่ อายุอ่อนกับคุณเนี่ย
อืม
คือพูดง่ายว่าคนที่เขาทำงานเนี่ยเขาจะซีกับอีกคนนึงแต่ตัวคุณเนี่ยคุณกับเจ้านายมักจะเขาเรียกว่า
อืม
สินไม่ค่อยกินกันนะ
อืม
เหมือนนายเขาจะเป็นคนจ้องจับผิดคุณนั่นน่ะ
อืม
ดวงคุณนี่ก็เรียกว่าทำคุณคนไม่ค่อยขึ้น
อืม
เหมือนนายเขาดอกใช้อ่ะคุณ
อืม
แต่ไม่เป็นไรเราทำไปเถอะเดี๋ยวก็ดีเป็นแค่ปีนี้ นะครับเพราะนั้นคู่แข่งเขาคือคนอายุอ่อนกว่า
ปีนี้นี่ไปถึงเมื่อไหร่ฮะ
ปีนี้ก็คือหมายความว่าจะพ้นก็คือเดือนเมษาเราจะเอาเมษาเป็นหลักสงกรานต์เป็นหลัก
สงกรานต์ ครับคุณดารานะฮะอดทนไปก่อนนะ คุณ
แล้วชื่อเขาลาราด้วย
ดารา
เออมันก็เหนื่อยแต่เพราะดาวในดอเด็กไง
ทำไมฮะ
มันวักเสาครับ
ดาดาวเด็กคือเสา
วักเสาดอเด็กต่อเต่า
อืม
ต่อถุงต่อทหารต่อธง
ก็เหนื่อย
เหนื่อย
เสาคือเลขเจ็ด
ครับ
เลขเจ็ดก็คือต้องเหนื่อยยากต่อสู้
ใช่ ถูกต้องนะครับ แสดงว่าใช้ได้แล้วครับ
เรียนมาจากหมอตุ้มอีกทีฮะ
<laughs>
ไปที่คุณสุภาพรครับสามสิบสิงหาสองห้าสองเจ็ด เจ็ดโมงสองนาทีถามเรื่องคู่ครองฮะ
สามสิบสิงหา
ครับ
เป็นผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้หญิงฮะสุภาพร
ถ้าสามสิบสิงหาบอกเลยอภัพเรื่องความรัก
อืม
คู่เขาบอกถ้าไม่อ่อนก็แก่แต่คู่ต้องแก่มีเชื้อจีน
อืม
รูปร่างศีรษะจะท้วมอ้วนไร้ผมแบบนี้ ศีรษะจะล้านเออผมดกปกเนี่ยผมนั่งตรงนี้ระวังผมจะปิดตาเนี่ยเพราะนั้นคู่เขาต้องเป็นคนต่างชาติ
ผมดก อืม อืม
ความรักดวงคนนี้รักแรกต้องผิดหวังอ่ะเป็นดวงอภัพรักอ่ะคู่เนี่ยส่วนมากมักจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง อ่าระวังเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุ
ครับ
หรือขับรถเร็ว
อืม
คู่จะเป็นคนใจร้อนเพราะนั้นถ้าได้คู่มีตำหนิอันนี้ดีนะครับเพราะ
ตำหนิตรงไหนครับ
มีตำหนิไม่ใช่แผลเป็นนะมีตำหนิคือหมายความว่า ต้องเป็นไม้
อืม
นะแต่ดวงเขาจะถูกกับคนที่มีแฟนแล้ว
อืม
ดวงคนนี้
คุณสุภาพร
แล้วคนที่คบอยู่ที่ห่างไกลเดี๋ยวเขาจะกลับมานะครับก็จะมาช่วงประมาณกลางๆเดือนกุมภาพันธ์มีนาจะได้กลับมา
อืม ครับ ไปที่คุณจตุพลครับแปดมกราคมสองห้าสองหนึ่ง สิบสี่นาฬิกาทำอาชีพอะไรดีครับ
แปดมกราดวงคนนี้ทำงานเหมาะแก่การค้าขายการติดต่อนะครับงานที่เกี่ยวกับเป็นนายหน้าเพราะฉะนั้นดวงคนนี้ถ้าทำงานโดยเฉพาะรับสินค้าจากต่างประเทศมาเหมือนขายตรงอย่างเงี้ยดีดวงก็ต้องทำงานสองอย่างจึงจะดีดวงคนนี้
อืม
งานอย่างเดียวไม่ดีและดวงเขาไม่เหมาะงานอยู่กับที่เหมือนเกิดอีกที่ต้องไปอยู่อีกที่หนึ่งเพราะดวงเขาอยู่ตรงไหนนางเขาจะอึดอัด
อืม อืม
เพราะนั้นเรื่องการงานถ้าจะทำตอนนี้บอกเลยงานจะหล่อแล้วคุณจะได้เริ่มงานก็ประมาณตอนนี้แหละนะครับเพราะนั้นงานที่คิดจะเริ่มทำหรือจะทำธุรกิจอะไรเริ่มได้เลยนะเวลาวันนี้เพราะตอนนี้ดาวอาทิตย์เข้าเรือนงานคุณแล้วนะครับได้แต่ว่าดาวเสาร์ไม่อยู่เพราะนั้นดาวเสาร์อยู่มันก็เลยทำให้บางครั้งเบื่อหน่ายเซ็งหรือว่าไม่อยากจะ
ครับ
ได้อย่างคือเหมือนว่าเขาตั้งความหวังงานเขาไว้เงี้ยมันจะไม่ได้อย่างที่เขาคิด
อืม
แต่จริงๆคนเนี้ยเป็นคนมีความคิดความอ่านดีแล้วเป็นคนมีเซนส์อีกต่างหากเป็นหมอดูก็ได้เนี่ยคนนี้
อืมคุณคุณจตุพลนะฮะแต่ว่าต้องทำงานสองอย่างก็อย่างที่บอกไปแล้ว
ครับ ครับ
นะครับ เอ่ออันนี้ไม่ได้บอกชื่อมาบอกมาแค่ว่า บอกเบอร์โทรศัพท์มาว่าสองเบอร์นี้มีความหมายอย่างไรเบอร์ไหนดีกว่า
อือฮึ
ศูนย์ แปด สอง ห้า แปด เก้า เก้า หก สอง สอง ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด เจ็ด เจ็ด เก้า หก เจ็ด
เอาหกสองสอง หกสองสองอันนี้ดีนะครับหมายถึงว่าคุณต่อไปก็เป็นเบอร์ผู้หญิงไหมฮะ
ไม่แน่ใจฮะ
อ่าเพราะนั้นถ้าหากตรงนี้มันจะเป็นลักษณะเบอร์ของผู้หญิงใช้เพราะนั้นถ้าตรงนี้ทำให้คุณสามารถประสบความสำเร็จในเรื่องการความเป็นอยู่นะครับฐานะความกินแต่เบอร์หลังอันนี้ไม่ดีมักจะคิดมากกังวลวิตก
อืม
แล้วก็หมายถึงว่าการเงินการทองมักจะติดขัดความรักไม่ได้ดังใจเลยแหละ
ก็ใช้เก้าหกสองสองดีกว่า
อ่าเก้าหกสองสองอันนี้ดี
ครับ
นะครับ
ไปที่คุณธนันนพลักษ์
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้ต่อไอ้ไอ้ไอ้หกสองสองเนี่ย เอาเสียงติดใจยังติดใจ
นะครับ
หกสองสองนี่ต้องบอกก่อนเลยว่า คุณระวังเรื่องสุขภาพโดยเฉพาะเกี่ยวกับช่วงท้องจะเป็นที่กับลำไส้ถ้าเป็นผู้หญิงบอกเลยเป็นที่รังไข่และปีกมดลูกเบอร์เนี้ย
อืม เวลาเราให้เบอร์มาดูเนี่ยเราควรจะบอกวันเดือนปีเกิดของเรามาด้วย
ไม่ต้องบอกก็ได้ฮะเพราะกรรมมาได้กำหนดจากหมายเลขที่คุณเลือก มันก็แปลกอย่างที่คราวแล้วคนทางบ้านตอนนี้ก็ดูอยู่นะเขาพูดอยู่ว่า เขาชอบเลขเก้า
อืม
ผมบอกคุณรู้ไหมว่าอิทธิพลของเลขที่คุณเลือกกันเนี่ยคุณเข้าใจความหมายแค่ไหน
อืม
เขาบอกเนี่ยอาจารย์ผมว่าได้บ้านเลขที่เก้าเก้า
อืม
ทับเก้า
อืม
ผมบอกบ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่ล้าง
อ่ะ
เขาบอกว่าตอนนี้ปล่อยล้างมาแล้วอาจารย์
อ้าวทำไมอ่ะแล้ว
ก็บอกแล้วเก้านั่นคือหมายถึงการสันโดษอยู่คนเดียว
อืม
หมายถึงการถ้าคุณเปิดเป็นตำหนักเช่นเป็นที่ปฏิบัติธรรมเป็นหมอดูหรือเป็นที่ทำอะไรอย่างนี้โอเคดี
อืม อืม
แต่คุณลองดูฮะบ้านใครลงเก้าเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวดูไม่ค่อยมีอยู่แม้แต่ทะเบียนรถก็เหมือนกันนะ
อืม
รถนะถ้ามีเลขเก้าบวกนะถ้าไม่ไปชอบไปวัดไปวารถคันนี้ไม่ค่อยวิ่งครับเดี๋ยวก็จอดอยู่อย่างนั้น
อืม
นี่คืออิทธิพลของเลขเก้า
อืม
แล้วส่วนมากก็จะวุ่นแต่เรื่องลูกหลานบริวารแต่ถามเรื่องเป็นคนมีเซนส์นะมี
อืม
สนใจพวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะโอเคแต่ถ้าพูดสันโดษแล้วก็โอเคแล้วถ้าคุณป่วยบอกเลยป่วยด้วยโรคที่หาสาเหตุไม่พบ
อืม
อย่างวันนี้ลูกค้าเพิ่งมาเมื่อเย็นเนี่ยมาดูนะครับปรากฏว่า ได้เลขเก้า ผมบอกคุณป่วยด้วยที่คุณไม่รู้ว่าคุณเป็นอะไรไปหาหมอหมอก็บอกเขาบอกกันเนี่ยทุกวันนี้เป็นเลขเก้าผมบอกเลยที่คุณเป็นอยู่เนี่ยคือจิต
อืม
ข้อเก้านี่เป็นวิญญาณธาตุเป็นเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับจิตคือการฟุ้งซ่าน
อืม
เขาบอกทุกวันนอนไม่หลับเขาต้องกินยานอนหลับ
อืม
ผมเลยต้องสอน การนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมไปเพราะว่าคนเราเนี่ยเมื่อคุณกินยาเข้าไปมันก็จะไปกดประสาททำให้คุณยิ่งคิดยิ่งอะไรเขาก็ระแวงว่านอนไม่หลับ
ครับ อืม
ผมบอกดื่มน้ำให้มากออกกำลังกายแกว่งแขน แล้วก็ฝึกสมาธินั่งให้ลงไปเรื่อยแล้วเดี๋ยวมันจะหลับของมันเอง
อืม
แฟนเขานี่ชอบธรรมะแต่ สมัยถึงสามีนะผู้หญิงนี่ไม่ค่อยแต่เขาสนใจแต่ไม่ไป
อืม
เลยเทศทั้งสองคนก็เดี๋ยวได้ไปวัดด้วยกันทั้งคู่
อืม
นะ
ไปปฏิบัตินะฮะไม่ได้ไปอย่างอื่นนะฮะ
ครับไปปฏิบัติครับแต่ดวงของสามีเนี่ย ชอบไปในที่เร้นลับผมบอกที่คุณไปเนี่ยมันจะเข้าไปในลึกมากเลยเป็นไม่ใช่อยู่ริมถนนที่คุณไปนะแล้วมันจะมีต้นไม้ใหญ่เป็นต้นโพหรืออะไรเนี่ยเขาบอกว่าใช่แล้วตรงนั้นไปหน่อยมันจะมีแอ่งน้ำเป็นคลองเป็นร่องเขาบอกว่าใช่ตรงนั้นเนี่ยที่คุณชอบแต่ของแฟนคุณจะต้องที่หรูดูดีมันสบายมันติดก็มันกลายกลายคนละอย่างเลยแฟนต้องอยู่ในเมือง
อืม
เลยกลายเป็นว่าผู้ชายจะไปถือศีลอยู่ในป่า
อืม
แต่ภรรยาบอกขอวัดธาตุทองไอ้วัด มหาธาตุ
อืมใกล้ๆในเมือง
ท่าพระจันทร์เขาบอกหรูหน่อย
อืม
นะเห็นไหมมันก็เลยไปเพราะว่าเอางี้คนละครึ่งอาทิตย์นี้เธอไปมหาธาตุอาทิตย์หน้าเธอเข้าป่ากับแฟนเออเขาเลยตกลงกันได้
อืม แล้วอาจารย์ชอบไปที่ไหนฮะ
ผมชอบไปในป่าครับ
อืม
ผมเวลาผมบวชนี่เดี๋ยวเนี่ยเมื่อกี้หน้าบวชเนี่ยผมจะไปแถวชัยภูมิ
เดี๋ยวอะไรนะครับจะบวชอีกเหรอฮะ
ผม ครับผมบวชแปดครั้งแล้วครับ
ทำไมบวชเยอะอย่างนั้นล่ะฮะ
โอ้โหก็เพราะมันให้ลักษณะมันให้อะคือ
อ๋ออันนี้ไม่ต้องโกนห่มผ้าเลย
คือ ไม่ต้อง ห่มผ้านี่ก็ใกล้เคียงแล้วคือว่าหมายความว่าการที่เราลาไปศึกษาหรือไปปฏิบัติธรรมเป็นการฝึกจิตของเรา
อืม อืม
เพราะผมอยากรู้อาทำไมพระเขาเข้าธุดงค์ในป่าเขาไม่กลัวเหรอ
อืม
ข้างๆคืนเนี่ย เราก็ต้องเข้าไปดิพอเข้าไปเออมันน่ากลัวจริง <laughs> มันมืดแล้วยิ่งเวลานอนกันเนี่ยกับลูกศิษย์นะผมจะเอาลูกศิษย์ไปบวชด้วยหรือไปคอยอุปถากฮะ
อืม
ผมก็จะตั้งเต็นท์กันนะผมก็เอาตรงนี้ตั้งนะตรงนี้ตรงกลางอาจารย์
อืม
เขาบอกมาอาจารย์นอนกลางเอ้าจะได้ดูทั่วถึงไงเขาบอกไม่ใช่เอาเปรียบอย่าคิดอย่างนั้นคือจะได้มองได้ทั่วไงแต่เออ
อืม อ๋อคือถ้ามาก็เจอลูกศิษย์ไปก่อน
อ่าใช่แล้วลูกศิษย์เขาจะเจอก่อนทุกที
อืม
นะว่าอาจารย์เก่ง
อยู่ตรงกลางมันเข้าไม่ถึง
ครับเพราะนั้นการไปบวชก็เนี่ยอาจารย์
ไม่ ผมกำลังจะผมกำลังสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเราคนเรานี่บวชกันได้หลายๆครั้งเหรอฮะ
ครับขั้นแรกคือหนึ่งเราต้องดูก่อนว่าเราบวชด้วยอะไร
อืม
ถ้าเราบวชแบบประเทศไปนอนไป กินแบบไปวันๆอย่าไปบวชเลยมันเป็นบาปแต่ถ้าเราไปบวชแล้วเนี่ยเราไปปฏิบัติธรรมเพราะเราไม่มีโอกาสนั้นที่จะไปได้นานเพราะเราเป็นข้าราชการเพราะนั้นเขาลาพักร้อนกันผมลาพักร้อนแต่ไปบวช
อืม